แข่งเกมบิงโกทีมหญิง ปะทะทีมชายมาลุ้นกันว่าทีมไหนชนะทีมหญิงหยอดก่อนทีมไหนหยอดเรียงครบสี่เม็ดก่อนชนะทีมชายมีกัดขนมปังไปหนึ่งทีแล้วก็หยอดห่างๆทีมหญิงคนต่อไปนะครับผม หยอดใกล้ๆทีมชายคนต่อไป หยอดติดติดทีมหญิงปูดมีเป่ากาถาทับไปตรงกลางทีมชายจะหยอดตรงไหนทับไปตรงกลางทีมหญิงจะเปลี่ยนทางไหมมาใกล้ๆทีมชายว่ายังไง หยอดขวาสุดทีมหญิงหยอดวางมาดีหยอดเพิ่มเติมทีมชายจะแก้เกมมาได้เปรียบได้ไหมหยอดทับไปทีมหญิงจะเดินเกมต่อไหมอ้าวทีมชายขณะนี้ห้ามพลาด ตามครับทีมหญิงว่ายังไงจะเดินเกมต่อไหมเดินต่อขณะนี้ทีมชายห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมขวาสุดยังได้อยู่ทีมหญิงว่ายังไง
เอ้ย
ต่อไปครับทีมหญิงปรบมือให้เลยทีมชายจะแก้เกมยังไง
เอ้ยยัง
อ้าววางเกมเหมือนกันทีมหญิงก็พลาดไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับผมเอาทับไปทีมชายว่ายังไง
เอ้ ย เอ้ย
ปึ๊บทีมชายก็วางเกมเหมือนกันนะครับอ้าวทีมหญิงรู้ครับผมต่อไปทีมชายจะวางเกมต่อไหมปึ๊บไม่มีอะไรทีมหญิงว่ายังไง
ยังไงยังไง เอ้ ย เอ้ยเอาดิเอาดิเอาสวย
ปึ๊บก็ไม่มีอะไรเหมือนกันทีมชายจะวางเกมไหม ปึ๊บนี่แต่ทีมหญิงน่าจะรู้แบบนี้นั่นนะครับทีมชายว่ายังไงปึ๊บไม่มีอะไรเหมือนกันทีมหญิงจะวางเกมไหม
เอ้ย กินดีดี ยังไงยังไง
ปึ๊บ
เอ๊ะ
เลือกที่จะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผมทีมชายมาวางเกมทีมหญิงปึ๊บโอ้โหวางไปด้านบนเลยนะทีมหญิงวางเกมด้านบนทีมชายว่ายังไง
อย่าละ เอ้ ย
ปึ๊บไม่มีอะไรทีมหญิงเอ้ยแบบนี้ทีมชายจะรู้หรือเปล่านะเอ้ยอ้าวยังรู้นะครับผมทีมหญิง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่มีละ
ปึ๊บแน่ไม่มีอะไรครับขณะนี้ทีมชายมีสิทธิ์พลาดเยอะกว่าทีมหญิงนะเอ้ยยังอยู่ทีมหญิงว่ายังไงต้องคิดดีๆ
ยังไง ผิดลงผิดชีวิตเปลี่ยน
เอ้ยจังหวะนี้ทีมชายจะรู้ไหมนะว่าทีมหญิงกำลังเกมเอ้ยยังรู้ทีมหญิงว่ายังไงกาเกมแบบเหมือนทีมชายเห็นอะไรแวบๆดีใจไปแล้วเกมทีมชายเป็นฝ่ายชนะ
ยังไงยังไง ชิวๆอะครับ